สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสบางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นเร็ว อาจจะเกิดขึ้นช้า หรือว่าบางสถานการณ์อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นั่นเองนะคะ ก็ ยังไงก็ตามไมค์ก็แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดีกว่านะคะ แล้วก็หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้เนาะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวหรือว่าหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือน ดวงทั่วไปของเดือนกันยายนนี้ก็จะมาเร็วหน่อยนะคะ ก็เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ดูนะคะ แล้วก็จะได้เฝ้าระวังนะคะ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีเราก็เฝ้าระวังไว้เนาะ สิ่งที่ไม่ดีจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะ อะไรที่ดีเราก็เก็บไว้ แล้วก็เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองในการก้าวเดินต่อไปในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันนะ สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคือชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ เริ่มต้นกันจากไพ่ใบแรกดีกว่านะคะ ได้เป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้าเข้ามาใบแรกเลย ตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ตัวคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่อนข้างที่จะมี เป้าหมายบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ บางคนนะคะกำลังมองถึงอนาคตของตัวเองเนาะ อยากได้อยากมีค่ะ บางคนอยากจะมีรถ อยากจะมีบ้าน อยากจะ ประสบผลสำเร็จใน เรื่องงานนะคะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องราวของการเงิน ประสบผลสำเร็จในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเปรียบเสมือนเด็กถือไม้เท้าคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมองอนาคตของตัวเองไปในแง่บวกนะ แล้วก็เหมือนกับฝัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ เขาเรียกว่ามีความฝันที่สูงนะคะ แล้วก็พยายามจะ เขาเรียกว่า ศึกษาหาความรู้ก้าวไปทีละก้าวให้ประสบผลสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ไม่มองว่าแต่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนกันยายนนี้หลายๆคนเนาะน่าจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าเอ้ยภายในปีนี้เราจะทำอะไรให้มันสำเร็จก่อนก่อนสิ้นปีนี้เราจะมีเป้าหมายแบบไหนให้ให้มันประสบผลสำเร็จ ในเรื่องนั้นๆที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ อืม เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมองอนาคตของตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกๆวันเนี่ยมัน มันดีนะคะ แล้วก็มันเอื้อแล้วก็ส่งผลให้อนาคตนั้นอยู่ใกล้เรามากที่สุดนั่นเองนะคะ อืม ไม่ก็มองว่ามันก็เป็น mindset ที่ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีละเรื่องดีกว่าเนาะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ เริ่มต้นจากเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะ ยุ่งวุ่นวายนะคะ อืม เนาะ มีคนคอยกลั่นแกล้ง มีคนคอยบังคับควบคุมนะคะ อ่า มีคนบาง บาง บางคนอาจจะถูก อ่า เขาเรียกว่า บังคับให้อยู่ในกรอบในระเบียบมากเกินไปนะคะ อ่า หรือว่าบางคนอาจจะทำงานที่ตัวเองไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ แล้วก็มีความยากลำบากในการทำงานนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีความขัดแย้งนะคะ ใน ในที่ทำงานเนาะ มีการทำอะไรลับหลังเลื่อยขาเก้าอี้นินทานะคะ เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความน่าเบื่ออยู่นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถามว่ามี คนเขาเรียกว่าอะไรอะตัวคุณค่อนข้างที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหาเนาะ ก็คือตัวคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงงานค่ะ ใน ในการทำงานในที่เดิมมี มีเรื่องราวของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีการทำอะไรลับหลัง มีการพูด พูดจาเสียดสีนะคะ อ่า นะเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ พยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีความยุติธรรมใน ใน ใน ในองค์กรนะนะคะ อืม เนาะ ตัวคุณต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการทำงานของคุณเนาะ มองอนาคตของตัวเองนะคะ นะ ไพ่งานขึ้นมาอีกสองใบนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าที่เป็นตัวตนของคุณกับไพ่ควีนถือไม้เท้า ตัวคุณต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ให้ ให้มันดีขึ้นเนาะ บางคนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะที่จะได้ อ่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนงานนะคะ เนาะ เปลี่ยนงานได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นดีขึ้นนะคะ จากที่ทำงานเดิมก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนในเดือนกันยายนนี้ก็ เริ่มที่จะมองหางานใหม่ๆแล้ว องค์กรกับเขาเรียกว่ามองหางานใหม่ในองค์กรใหม่แล้วนั่นเองนะคะ อืม สำหรับใครที่ เอ่อ อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่มองว่าถ้าหากว่าเป็นการลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวแบบว่า เอ่อ ทำคนเดียวหรือว่าทำกับ ธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มองว่าทำได้นะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นธุรกิจที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ครอบครัวแบบว่านามสกุลเดียวกัน หรือว่าเป็นกิจการครอบครัว เป็น เป็น ธุรกิจที่ตัวเรา เอ่อ ยังไม่ได้มีประสบการณ์หรือยัง หรือว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เคยคุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หรือกับคนที่เราเพิ่งจะรู้จักเนาะ ไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การถูกโกงนะคะ สำหรับคนที่อยากจะร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจกับคนแปลกหน้านะคะ กับคนอื่นเนาะ ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ อืม สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่เงินจริงๆไม่มีขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าไม่มองว่าตัวคุณการเงินค่อนข้างที่จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นไปได้อยู่นะคะ หมายถึงว่าสามารถ สามารถดำเนินไปได้นะคะ มีไพ่ Emperor ขึ้นมาแบบนี้นะคะ การเงินค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะให้ระมัดระวังนะคะ การเงินที่คุณจะเอาเงินไปลงทุนร่วมหุ้นนะคะ หรือว่าทำธุรกิจเนาะ หรือว่าการที่มีคนเข้ามาชักชวนยืมเงินนะคะ ก็ตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อย่า ถ้า ถ้าในช่วงเดือนกันยายนนี้มีคนเข้ามาหยิบยืมก็ ไม่แนะนำว่าต้องปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะโดนยืมโดยที่ไม่ได้คืนนั่นเองนะคะอืม ส่วนของการลงทุนอะไรก็ตามก็ช่วงนี้ก็ขอให้ระงับระมัดระวังไว้ก่อนเนาะ ก็ไพ่สี่ดาบขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อืม ก็ให้นิ่งๆไว้ก่อนก็แล้วกัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไร ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงกันยาไปก่อน หรือว่า ในช่วงเดือนกันยายนนี้การที่คุณจะลงทุน หรือว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็ต้องศึกษาให้ดี ศึกษารายละเอียดให้มันรอบคอบนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะ โชคลาภ โชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าเป็นโชคลาภลาภลอยนะคะ ไม่มองว่ายังไม่มีนะคะ ยังไม่มีเนาะ อืม ก็ไม่มองว่าให้เขาเรียกว่า ให้ทำงานเก็บเงินไปก่อนดีกว่านะคะ มันถ้าได้มามันก็ไม่มองว่ามันจะกลายเป็นทุกขลาภซะมากกว่านะ เพราะว่ามันมีไพ่สี่ดาบอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะได้ลาภมาแต่ตัวเองก็อาจจะป่วยก็ได้นั่นเองนะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของ สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องราวของสุขภาพนะคะอ่าไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นแล้วก็ไพ่ Judgment เป็นโรคกรรมเก่านะคะ เป็นโรคอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เป็นโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมนะคะ เกี่ยวกับอ่าเป็นเป็นโรคติดต่อทางพันธุพันธุกรรม หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าทางสายเลือดนะคะอ่านะอาจจะเป็นโรคอ่าความดันนะคะนะโรคเกี่ยวกับ การติดต่อทางอ่า เขาเรียกว่า อย่างบางคนเป็นโรคความคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ มีภาวะนะคะที่จะเสี่ยงในการเป็นโรคเหล่านั้นด้วยก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ สูบบุหรี่บ่อยๆนะคะเนาะกินเหล้าสูบบุหรี่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของปอดตับนะคะอืมเนาะแล้วก็ ช่องท้องนะคะให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เอ่อให้ระมัดระวังมากๆนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสถ้าหากว่าป่วยแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ นอนรักษาตัว นานเลยนะคะเนาะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะสำหรับคนโสด คนโสดถามว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าแน่นอนค่ะ มีคนเข้ามาแน่ๆนะคะไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อืมนะ เขาอาจจะเข้ามาโดยที่หวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ หวังในเรื่องราวของเงินทองร่างกายหรือหรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะคะ ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนโสดเนาะอืม ให้ดูดีๆนะคะ สำหรับนะคะคนที่มีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้สึกว่าในเรื่องราวของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่มองว่ามันจะนิ่งๆนะถามว่าความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าจะได้รับความชัดเจนไหมนะคะไม่มองว่ามันยังไม่ได้รับความชัดเจนแต่อย่างใดนะคะอืมนะก็ยังคงคลุมเครืออยู่นะคะไพ่สีดาบขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะอ่าก็ยังไปไปกลับกลับกันอยู่นะคะยังยังคงแบบว่าไม่ชัดเจนเนาะมีไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยนะคะไพ่ของความคลุมเครือไม่ชัดเจนดีไม่ดีเราอาจจะกลับเข้าไปเป็นมือที่สามก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะอืม สำหรับใครนะคะที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันมันยังคงตัดกันไม่ขาดนะคะอืมเนาะไพ่เดวิลนะคะไพ่ เจ็ดดาบนะคะอืมมันมันยังเขาเรียกว่ามันยังคง มีความแอบทำอะไรลับหลังกันอยู่นะคะเนาะแล้วก็เป็นไพ่ปีศาจขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะยังมีความรู้สึกติดบ่วงติดห่วงนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะเนาะ จะจะหยุดก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ได้นะคะก็ ความสัมพันธ์ยังคง หาความชัดเจนแล้วก็หาความ แน่นอนไม่ได้ในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ อืมถึงแม้ว่าเราอยากจะหลุดออกไปจากตรงนี้มันก็ยังหลุดไม่ได้นะคะในเดือนกันยายนนะสำหรับ ความรักนะคะของคนที่มีคู่แล้วสถานะมีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้ยัง เป็นไปได้อยู่ทั้งๆที่มันก็อาจจะไม่มีความหวานนะคะไพ่ Emperor นะคะไพ่สี่ ถ้วยและก็ไพ่สิบเอ้ยไพ่เก้าถ้วยแล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์ยังไปได้อยู่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีความหวานในความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์จะนิ่งๆนะคะความเป็นครอบครัวก็ยังมีอยู่แต่ให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมี คนเข้ามานะคะเป็นเป็นคนใหม่เข้ามาในในความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณแล้วก็ตัวคนตัวคนรักนะคะ อาจจะเข้ามาทางคุณหรือว่าเข้ามาทางคนรักก็ได้นะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังเนาะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาที่เจ้าชู้นะคะอืมมีการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคู่นะ เฉพาะคู่ที่มีปัญหากันเท่านั้นนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีการนอกใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวยังไงในเรื่องราวของความรักคลิปความรักเจาะลึกนะคะ ไม่จะทำอีกคลิปนึงก็อยากจะให้ติดตามกันใน playlist ด้วยนะคะอืมก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครูได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วไม่มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยในเดือนกันยายนเป็นเดือนเกิดของไม้นะคะสำหรับโปรโมชั่นแพ็กเกจการดูดวงแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถาม ปกติแล้วค่าครูจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เพื่อนๆคนไหนตั้งออยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ